เพราะฉะนั้นทุกๆการปฏิบัติแม้แต่รักษาศีลเจริญภาวนาก็จะมีผู้ที่เจริญภาวนามีผู้รักษาศีล เราก็เลยต้องมีผู้รับบุญรับบาปนี่แหละคือกับดักนี่แหละคือตัวมารเทวดาก็คือมารอย่างหนึ่งที่เป็นกับดัก พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยยากจน เกิดมาเนี่ยข้าวอาหารน้ำมีน้อย ความยากจนเนี่ยเหตุปัจจัยสร้างมาหลายอย่างเป็นคนพาลด้วย ลักษณะของคนพาลเนี่ยพระเจ้าบอกว่าตายไปแล้วไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกแต่คนพาลเนี่ยพระเจ้าบอกว่าถ้าเขามีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์เขาจะเกิดมาเป็นคนยากจน เกิดมาพิกงพิการ เกิดมาเนี่ยตัวตะแคงเดินคือบางคนเนี่ยเกิดมาพิการเห็นไหมตั้งแต่เกิด ตาบอดเป็นง่อย นี่คือคนพาลนะคนที่ทำอกุศลกรรมบทสิบคืออกุศลกรรมบทสิบเนี่ยก็คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์คือไม่ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงบางคนเนี่ยถ้าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว เขาก็ไปชักชวนคนอื่นด้วยอันนี้ก็อีกหนึ่ง แล้วก็ไปเห็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็มีความยินดีด้วยอันนี้ก็เป็นสาม แล้วก็อาจจะไปสรรเสริญเห็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเชียร์นะอันนี้ก็สรรเสริญคนอื่น เฉพาะข้อเดียวนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะเราฆ่าเองแล้วไปชักชวนให้คนอื่นฆ่า แล้วก็มีความยินดีและก็สรรเสริญคนที่ฆ่า ทั้งสี่ประการเนี่ยจะต้องละให้ได้ เราไปลักขโมยเขาเราไปชักชวนให้เขาลักขโมยเราไปยินดีเห็นเขาลักขโมยเราไปสรรเสริญคนที่ลักขโมย เราได้รับโทษเหมือนกัน เราไปประพฤติผิดในกามแล้วก็ชวนเพื่อนไปประพฤติผิดในกามเรานอกใจภรรยาไปชวนเพื่อนให้นอกใจภรรยาด้วยแล้วยินดีกับเพื่อนที่นอกใจภรรยาไปสรรเสริญเพื่อนที่นอกใจภรรยา เราเองพูดเท็จเราพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน เราพูดคำหยาบเราพูดเพ้อเจ้อแล้วไปชักชวนให้คนอื่นพูดโกหก ชักชวนให้คนอื่นพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันไป ชักชวนให้เขาพูดคำหยาบให้เขาด่าสามีให้เขาด่าภรรยาไปชักชวนให้เขาไปพูดเพ้อเจ้อไร้สาระพอเขาพูดไป ก็มีความยินดีที่เขาพูดเท็จมีความยินดีที่เขาพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันมีความยินดีที่เขาพูดคำหยาบมีความยินดีที่เขาพูดเพ้อเจ้อแล้วก็ไปสรรเสริญเขาอีก เราก็ได้รับผลเหมือนกัน หรือในทางใจก็แล้วแต่ เรามีความโลภไปชักชวนให้เขามีความโลภเหมือนเรา เห็นเขามีความโลภอยากได้คนอื่นก็ยินดีสรรเสริญเขา เรามีจิตที่ประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนคนอื่นเขาก็ไปชักชวนเพื่อนนะฉันเกลียดคนเนี้ยชวนเพื่อนมาเกลียดด้วยพอเห็นเพื่อนมาเกลียดด้วยก็ยินดีกับเพื่อนเออมันถูกต้องแล้วสรรเสริญเพื่อนที่เกลียดกับเขาด้วยเพื่อนก็ไม่รู้เรื่องได้บาปกรรมอบายทุกขติวินิบาตนรกเหมือนกันแล้วก็มีความเห็นผิดตัวเองนั้นมีความเห็นผิดคือไม่เชื่อว่าการให้ทานมีผล ไม่เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามี ไม่เชื่อในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่ว ไม่เชื่อว่าพ่อแม่มี ไม่เชื่อว่ามีสัตว์ที่ผุดเกิดขึ้น ไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตัวเองไม่เชื่อไปชักชวนคนอื่น ไม่เชื่อหรอกในเรื่องของกรรม อย่าไปเชื่อเลย พอเพื่อนไม่เชื่อก็สรรเสริญไปยินดีกับเพื่อน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่คืออกุศลกรรมบทสิบ เพราะฉะนั้นคนพาลเมื่อกระทำอย่างนี้ พระพุทธองค์บอกว่าไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรก แล้วการที่เขาจะออกจากอบายทุกขติวินิบาตนรกที่ทำอกุศลกรรมบท ต้องรอขนาดไหน พระพุทธองค์ท่านเปรียบเสมือนว่าในโลกนี้น้ำท่วม แล้วมีคนเจาะแอกไม้ไผ่ เจาะรูไว้รูเดียว แล้วก็ทิ้งลงไปในน้ำที่มีน้ำท่วมโลกทั้งโลกนี้ ใต้น้ำมีเต่าตัวหนึ่งตาบอด ทุกๆหนึ่งร้อยปีเต่าตาบอดตัวเนี้ยจะโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อไรเต่าตัวเนี้ย โผล่มาทุกร้อยปีจะเอาหัวเข้าไปในรูแอกไม้ไผ่ที่เจาะทิ้งเอาไว้ที่น้ำท่วมโลกหนึ่งปีหรือหนึ่งวันเนี่ยมันก็ลอยไปทางไหนแล้วลมพัดไปทางไหนแล้วเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมา พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่คนพาลไปตกนรกแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง นานกว่าเต่าตัวเนี้ยที่โผล่ทุกๆหนึ่งร้อยปีแล้วเต่าตัวเนี้ยเอาคอเข้าไปในรูแอกไม้ไผ่พอดีเป๊ะ ไอ้เต่าตัวเนี้ยที่มันทำอย่างเนี้ยยังจะเร็วกว่าการที่คนพาลเนี่ยทำอกุศลกรรมบทสิบแล้วตกไปในนรกแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งต้องรอนานขนาดนี้ และถ้าเขามาเกิดเป็นมนุษย์จะเกิดอะไรขึ้นพระพุทธองค์บอกว่าเขาเกิดมาเนี่ย จะมีข้าวมีอาหารน้อยเกิดมาลำบากยากจน และไม่พออีกนะเกิดมาลำบากยากจนมีข้าวอาหารน้อยมีเสื้อผ้าน้อย พระพุทธองค์บอกว่าบั้นปลายชีวิตของเขาจะได้รับกรรมนี้อีกคือบั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ยจะลำบากกว่านี้อีก บั้นปลายชีวิตของเขาไม่มีอาหารไม่มีข้าวไม่มีเสื้อผ้าพระพุทธองค์บอกว่าบั้นปลายชีวิตจะลำบากคุณผู้ชมเห็นไหมว่าบางคนเนี่ยบั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ยเกิดมายากจนบั้นปลายชีวิตยิ่งยากจน คนเหล่านี้อดีตชาติเคยสร้างอกุศลกรรมบทสิบมาก่อน เหมือนคุณโกโมเนี่ยชักชวนทั้งบ้านให้กระทำกุศลกรรมบทสิบอันนี้คือทางไปสวรรค์เราพยายามที่จะปิดช่องทางที่เป็นส่วนอบายเป็นทางที่ดีมากนะคุณโกโมได้บุญได้กุศลมาก เพราะนั้นอย่าไปละเมิดดีกว่าถึงแม้ว่าเราเองไม่มีอะไรการันตีได้เพราะเราไม่เห็นเราก็ได้แต่ฟังคำสอนพระเจ้าแต่ถ้ามันมีจริงล่ะ ชาตินี้เราไม่เสียชาติเกิดคุณโกโมครอบครัวของคุณโกโมไม่เสียชาติเกิดผมเองไม่เสียชาติเกิดคุณผู้ชมทุกท่านไม่เสียชาติเกิด เราได้ระงับภัยเวรทั้งหลายเนี่ย ในปัจจุบันแล้วส่วนจะไปเกิดเป็นอะไรเราก็ทำได้เต็มที่แล้วนี่คือวิบากกรรมเก่าหรืออดีตชาตินะคนพาลน่ากลัวนะอกุศลกรรมบทสิบนะอย่างคุณโกโมเนี่ยชวนให้ครอบครัวรักษาศีลห้ารักษากุศลกรรมบทสิบแล้วก็ชักชวนญาติพี่น้องเห็นไหมทำถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน แล้วก็ถ้าเขารักษาได้ก็คุณโกโมก็มีใจที่ยินดีกับเขา แล้วก็สรรเสริญที่เขารักษาศีลห้าได้สรรเสริญที่เขามีกุศลกรรมบทสิบเราทำครบสี่ประการเห็นไหมเป็นกุศลกรรมบทสี่สิบเลย สมบูรณ์แบบเหมือนถูกเชิญตัวไปสวรรค์แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นไปได้เราก็ขึ้นไปอีกดีกว่าการที่เรากระทำแบบนี้เราทำบาปกระทำบุญก็คือมารตัวหนึ่ง ที่ทำให้เราต้องเกิดเพราะว่าสภาวะของพวกเราที่เราพยายามศึกษาเพื่อไม่ต้องการบุญไม่ต้องการบาปเราต้องการนิพพาน เราต้องการอมตะเราไม่ต้องการมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกๆการปฏิบัติเราจะต้องปฏิบัติภายใต้ไม่มีอัตตาตัวตนเราต้องปฏิบัติภายใต้ที่ความเป็นอนัตตาไอ้ตัวเนี้ยแหละยากถ้าเราปฏิบัติภายใต้ความเป็นอนัตตาก็จะไม่มีผู้ที่รับบุญรับบาปแต่ทุกวันเนี้ยเราเองยังไม่เข้าถึงอ่ะเพราะฉะนั้นทุกๆการปฏิบัติแม้แต่รักษาศีลเจริญภาวนาก็จะมีผู้ที่เจริญภาวนามีผู้รักษาศีล เราก็เลยต้องมีผู้รับบุญรับบาปนี่แหละคือกับดักนี่แหละคือตัวมารเทวดาก็คือมารอย่างหนึ่งที่เป็นกับดักเป็นกับดักที่ทำให้คนไม่สามารถหลุดพ้น ก็อย่างที่บอกในคืนที่พระเจ้าตรัสรู้พระเจ้าเข้าไปเห็น พระเจ้าก็ไม่เอาพระเจ้าละทิ้งหมดอาสวะกิเลสที่ดองอยู่ในจิตก็ละทิ้งให้หมด อวิชชาละทิ้งหมดก็สามารถที่จะไม่ต้องไปเกิดอีก แต่เราไม่ถึงอ่ะพอไม่ถึงเราก็เอ๊ะมันยังไงเราก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราสะสมตอนเนี้ยเป้าหมายตั้งจิตเอาไว้ที่การหลุดพ้นเลยการปราศจากกิเลสปราศจากราคะโทสะโมหะไปเลย ไม่ต้องไปหวังที่จะไปเกิดเป็นเทวดาเพราะว่าพอหวังปุ๊บมันก็เหมือนเป็นมารที่ดักทางเราไว้สุดท้ายเราก็ต้องสร้างกรรมอีกเหมือนคนที่เกิดมาลำบากยากจนเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ให้ทานพออดีตชาติเขาไม่ให้ทานเกิดมาในชาตินี้เขาก็เลยมีข้าวน้ำของกินน้อยพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าคนแบบเนี้ยในอดีตชาติ นอกจากให้ทานมานิดหน่อยรักษาศีลมานิดหน่อยหรือไม่ให้ทานเลยรักษาแต่ศีลคือรักษาศีลมานิดหน่อยมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ไม่ให้ทานหรืออาจจะให้น้อย คือไม่เคยให้ข้าวให้น้ำให้เครื่องนุ่งห่มให้ยานพาหนะดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ไม่เคยทำบุญเลยแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมนุษย์คนทุศีลหรือคนมีศีลหรือแม้แต่สมณะพราหมณ์พระอริยะก็ไม่เคยทำเลยตายไปในชาติก่อนโน้นในอดีตชาติก็กลับมาก็กลายเป็นคนมีโภคะน้อยมีทรัพย์สินเงินทองน้อยเกิดมาก็ฝืดเคือง